วันนี้ก็เดินทางมาประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ลงพื้นที่สอดส่องแผนงานโครงการต่างๆนะครับ ที่ ได้รับงบ ในการพัฒนาจังหวัดแล้วหรืองบอุดหนุนเฉพาะกิจ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ วันนี้ก็ได้มาดู2โครงการนะครับ โครงการก่อสร้างถนน ที่ อบต.เกาะหลักนะครับ แล้ววันนี้ก็อีกแห่งหนึ่งก็มาดูการติดตั้งเสาไฟฟ้าในระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ที่อบต.กม.5 นะครับ ก็พบว่าทั้ง2โครงการเนี่ยดำเนินการได้แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ โครงการ มีประโยชน์แก่ประชาชนมีความเรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็โครงการเสาไฟฟ้าส่องสว่างด้วย โซลาร์เซลล์เนี่ยก็พบว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่ง สามารถจะประหยัดค่าไฟนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่สัญจรไปมาในเวลาค่ำคืนนะครับ มีแสงสว่างเพิ่มความปลอดภัย แล้วก็ ทั้งการใช้ชีวิตและการสัญจรไปมา ก็โดยรวม2โครงการมีประโยชน์ทั้ง2โครงการนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงฝากให้ทางอบต.ที่เกี่ยวข้องนะครับ ลอง รวบรวมข้อมูลนะครับว่าประโยชน์จากการที่ได้ ติดตั้งเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์กับเสาไฟฟ้าธรรมดาเนี่ยมันมีผลดีผลเสียแตกต่างกันอย่างไร เพื่อในการพัฒนาท้องถิ่นในอนาคตครับในส่วนของ ทางคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนะครับ กับทางสำนักงานปปช.นะครับ ทาง สำนักนายกนะครับ โดยสำนักงานปลัดสำนักนายก แล้วก็ทางปปช.ส่วนกลางได้มีการลงนาม MOU ร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะ วางมาตรการในการ ป้องกันการทุจริตนะครับ แล้วก็เสริมสร้าง ให้แผนงานโครงการต่างๆเนี่ยดำเนินการให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล แล้วก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็เราโดยรวมๆที่ทำ MOU เนี่ยเราก็เน้นในการป้องปรามนะครับ ในการป้องปรามการ ชี้แจงแนะนำทำความเข้าใจให้กับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่ช่วยในการที่เป็นหูเป็นตาในการสอดส่องให้กับทางภาคราชการ แล้วก็ชี้แจงทำความเข้าใจให้กับหน่วยงานของรัฐเองนะครับ ว่าให้มีการดำเนินการ ให้ยึดหลักธรรมาภิบาลเป็นหลักนะครับ ก็ช่องทางที่ทางภาคประชาชนจะให้ข้อมูล กับคณะกรรมการธรรมาภิบาลของจังหวัดนะครับประชาชนเนี่ย พบเห็นหรือมีข้อมูล หรือมีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ สามารถที่จะให้ข้อมูลกับทางคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดในพื้นที่ของ ตนเองนะครับ หรือไม่ก็ส่งข้อมูลมาได้ที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ ส่งถึงคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเนี่ย ก็สามารถจะ ให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ หรือให้ข้อมูลในเรื่องต่างๆได้ครับ